เอาล่ะครับ กลับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ ZADNAT กันนะสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะ เป็นไงครับทุกคนสบายดีกันนะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อวานติดงาน วันนี้วันเสาร์ก็ได้มาเล่นทำคลิปเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า โอ้เอาก่อนเลยอ่ะเหลือ10เลยอ่ะ โอ้โห เจอ เอาก่อนเลย ไปไหนล่ะ ทุกคนอ้าวจบเฉย โอ้เหรอ เข้ามาแล้วจบอ่ะทุกคนคืออะไรอะครับผม เฮ้ย แบบนี้ช่วยคอมเมนต์หน่อยทุกคน อ่ะครับผมก็ คลิปเมื่อกี้มันยังคาใจทุกคนอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกคลิปหนึ่งทุกคนที่ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะครับพอดีไอ้คนคนเนี้ยพอเล่นจบพอมันเข้ามาตามเมื่อกี้นะทุกคน เนี่ยตัวขีดตัวนี้นะครับแล้วมันก็เข้ามาอีกทีหนึ่งครับที่ผมเข้ามาเล่น พอเข้ามาปุ๊บ เป็นเหมือนเดิมเลยหลุดไม่เชื่อทุกคนไปดูนะครับผมยังไงใครที่ดูคลิปนี้ก็ช่วยคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปเอาคลิปให้ทุกคนดูมัน จบจัดเลย
Double kill.
โดนชุดแรกไม่ตายครับผม ไม่รู้ว่าจังถึกเท่าไหร่นะทุกคน เยอะ เอาทุกคนเนี่ยอีกแล้วอ่ะคืออะไรอ่ะ โอ้โหโปรทุกคนโอเครู้เรื่อง อ่ะนะครับผมใครที่ ได้ดูคลิปนี้นะครับก็ ช่วยคอมเมนต์กันมานิดนึงนะครับทุกคนว่าไอ้ชื่อเนี้ยที่เข้ามานะครับผมแล้ว พอเข้าปุ๊บแล้วมันหลุด2ครั้งเนี่ยมันเกิดจาก สาเหตุอะไรนะครับหรือว่า GM ได้แก้ไข โปรแล้วนะครับผมก็คือถ้าโปรเข้ามาปุ๊บ ก็จะเด้งออกทางห้องหมดเลยนะครับอาจจะเป็นการแก้ไขของ GM หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปหาข้อมูลให้ทียังไงก็ ขอบคุณนะครับ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์ บอกกันนิดนึงนะครับว่า มันเป็นที่อะไรนะครับผมอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยว เราไปต่อกัน ในโหมดซิงเกิลต่อเลยละกันทุกคนไปลุย สวัสดีทุกคนนะ ก็วันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube นะครับ ผมซานแนทกับเกม SF นี้เรา กลับมาเล่น SF นะครับ เมื่อวานที่ไม่ได้ลงคลิปไปเพราะว่า ติดงานนะทุกคนติดงานนะครับผมวันนี้ก็วันเสาร์ก็กลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยซิงเกิลกันทุกคนแล้วค่อยไป เล่นในโหมดทีมกันนะครับผม ปล่อยเขาไปก่อนทุกคน เหมือนว่า เฮ้ย คน อะไรวะเนี่ย ผมยังว่าอยู่เหมือนยิงตายช้าๆนะครับผมไม่รู้ผมแหลกหรือเปล่า โอ้โหปิง500เย็ด
Special point. Double kill.
แสง น่าเจอ โอ้ติดเสา
Double kill. Double kill.
โอ้3 เมตรเข้าหมดว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน ยิงรัวๆครับผม อ้ายาโอ้โหเรียบร้อยหลังหัก โอ้โหยิงแป๊บเดียว14ตัวแล้ว ไวเลยว่ะ โอ้โห แม่งรีแม็กช้าจัด โคตรมันเลยทุกคน โอ้โหทุกคน <laughs> ไม่ไหวว่าเยอะเกินโอ้ครบ3 นาทีหรือยังเนี่ยยิงสักหน่อยเลย โอ้ไม่ตายว่ะ ก็เรียบร้อยนะครับผมซิงเกิลเดี๋ยวเราไปต่อในโหมดทีมกันไป let's go เอาละครับทุกคนก็ ต่อในโหมดทีม กันทุกคน ไปลุยลุยลุยโอ้โห อันนี้เราออนมานะครับผมทีมโกดังดัน88นะทุกคนเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับรอคนเข้ามาด้วยนะ เพื่อนน่าจะฟรีอยู่นะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะเข้ามาตาแรกแหละเข้ามาก็กดมาเลยนะครับผมไม่ได้ไปเขาไม่ได้ไปวอร์มซิงเกิลไม่ได้ไปกดอะไรกันนะ
จงไปถึงจุดหลบหนีภายในเวลาที่กำหนด
เข้ามาทีมมาฟรีกันเลย อันนี้ผมเล่นไม่ได้โนนะครับผมห้องนี่ก็คือ เล่นได้ทุกอย่างนะทุกปืนนะครับผมแล้วแต่ชอบเลยทุกคน เฮ้ย โอ้คน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทำไมตายง่ายจังอะ ฮะ อะไรวะ เอ้ยทุกคน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดี๋ยวนะผมงงตัวเมื่อกี้อยู่ที่ผมมาหน้าคอมแล้วผมเช็คผมไม่เห็นนะทุกคน คือเขาน่าจะเดินมาจากเขียวนะครับ จังหวะมันพอดีนะเขาก็เลยไม่เห็นผมด้วย โอ้ โอ้ย กดไม่โดนทุกคน อยู่หลังมา อ้อม ไปเขียวแล้วทุกคน เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ออกเลย ก็นำมา3วินแล้วครับ อ้าวตายว่ะ เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
วะ อยู่แถวนั้นเลยทุกคน โอ้โหเรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ๋อคนอื่นไม่ยิงเลย13คิวแล้วไม่ยิงกันเลย โอ้โหทุกคนซากอ๋อ เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห โดนคอมซากเรียบร้อยทุกคน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โดนแล้วครับผม1วิน จังหวะเขากำลังมาครับผมอย่าไว้ใจเขา ต่อให้เล่น ยิงดียังไงมันก็พลาดได้นะครับผมทุกคน ใช่ว่าผมจะไม่ตายนะทุกคนมันก็ตายนะครับไม่ใช่ไม่ตายนะ ตัวเดียวครับ มาว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้เก็บ4เลยเหรอ คนไอ้นี่มา ที่ผมได้ยินแหละ โคตรซากซากตายโต
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ซากตายตัวสไนก็ซากมากนะครับผม ตอนนี้ก็21คิวนะครับผมแต่ตาย1นะไม่ได้ตาย0นะครับตาย1นะ วิ่งไวกันเลย ดูดิทุกคนมีแต่ชุดไอ้น้ำเงินน้ำเงินทั้งนั้นเลย อ๋อ เยอะมากโอ้โห
ทีมของคุณพ่าย
ชิบหายแล้วทุกคนแต่จะโดนโต้อะ โอ้3วิโอ้โหโคตรเกรียนเลย แต่ฟรีอยู่ สวยตัวเดียวโอ้ สวยงาม เอาละครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
25คิวแล้วตอนนี้ก็9-2วินนะครับผม วินเดียว
เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
โอ้โห ทุกคนวาสไนอ่ะจะเอา30อะครับผมไม่ได้เลย เฮ้ยทุกคนไม่แน่เนี่ย ถ้ามันยิงได้ก็อาจจะแพ้นะครับ เพราะว่าไอ้คนฟรีนะเนี่ย อ้าวจบโอเคครับก็เรียบร้อยนะครับผมก็ต่อจากซิงเกิลมาก็
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
28 คิวนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ